ป๊าดโถเฮือน
ที่ว่ามันเริ่มบอกให้มันกินข้าวที่นี่ก่อน
แกใน
เถียงนาเด้ครับนี่ครับ
ห้องน้ำมันก็มีข้าวเออ
โอ้เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำตัวบ้านอยู่ลืมเข้าห้องน้ำ
ป๊าดโถ
เราใส่มันแก่บ่ล่ะ
เถียงนาคุณยายมาคือเฮ็
แต่ว่าคน
แล้วก็เสียกุญแจมานำอยู่ตัวกุญแจ
ดคักแท้
กุญแจแม่บ่ได้ดอกเดี๋ยวใส่มา
ห้องน้ำมาอยู่บ่ โอ้แล้วก็
มีน้ำบ่ได้หั่น
อืม
บ่ให้หน่อยเปียเขา
คันเฮ็ดเถียงนางบประมาณเป็นแสนนี่เอาเงินไปซื้อข้าวกินได้หลายปีตัวนี้เนาะ
เถียงก็สิหลายปีอยู่
เออมันก็สิได้หลายกว่าเขาพุ่นตัว
<laughs> ป๊าดที่โต
เอาผมทีอีก
เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้โอ้ย
ทำทีอีกตัวนี่ตัวห่วงข้อกล้วยน่ะนะฮัม
เพราะว่าเราเราเฮ็ดไปให้ลูกชายเราอยู่นะ
สุดยอดสุดยอดห้วย
เอาถ้าลูกชายเรามาเราอยู่นี่
ผู้ใดอัน
สบายเลย
คือคักแท้นี่คักแท้คักแท้นี่ของแท้ตัวนี้
เถียงหน้าโม่เดียวเป็นนั่นนี่เลย
ไฟเบลก็มาเดินให้แต่ว่า บ่ทันได้อันนั้น
ปุ่นบักท่านแล้วก็มี
ขอหมอท่านมีเงินขอหมออยู่
บักท่านบักม่วง
เบิด
หน่อไม้
มาเบิ่งที่ละนางมาใหม่มันออกปวดเกะอยู่บ่องเจ้าของบากไปนะ
ปุ่น เข้าว่านครบเบิดแล้วบ่นี่
บ่บานบ่ทันได้บานพ่อแม่สร้างบ้านยังไปกวนมั่นขายอยู่พุ่น
โอ้ให้อันหมอ
มันมันก็หลายเขามันหน้ามันก็หลาย
ให้หมอว่านมาดูแล
หมอว่านที่เฮ็ดหมอว่านที่ล้อมหัวหมอว่านเฮ็ดเถียงเทิงล้อมหัวเทิงแมนเบิด
โอ้ยเฮ็ดเถียงอัน เป็นแสนเนาะ
ที่ได้
กินกับ
หมองแนมนั่นไปถ่ายเบิ่งนอมที่ละนอทั้งฝุ่นฝุ่นฝุ่น พี่นอใหญ่ใหญ่ทั้งพี่ ย่านถ้าเขามาลาดจับนั่นแหละย่ามจะของ